สวัสดีครับ อยู่กับรายการฟิลเกมเมอร์ PE นะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนทำเก้าอี้นั่งได้นะครับผม แต่ไม่ถาวรนะฮะ ก็ นี่นะครับ นี่นั่งได้ นี่ ก็ วิธีทำนะฮะ แป๊บนะครับผม อุปกรณ์ก็มีดังนี้ บล็อกอะไรก็ได้ เก้าอี้นะ รางรถไฟ ตัวรถไฟ ป้าย วิธีทำก็ ง่ายๆครับผม วางเก้าอี้ วางป้าย นะ แล้วก็ ติดแล้ว วางบล็อกไว้อย่างนี้นะครับผม รางรถไฟ แล้วก็ตัวรถไฟนะฮะ วางไว้ข้างบน แล้วก็ผลักเลยนะฮะ มันก็จะมาอยู่ที่ตัวเก้าอี้นะครับผม ทุบก่อน นั่ง แล้วกดออกนะครับผม ก็ เข้าใหม่ นะ นี่ รถไฟก็จะหายไป เราก็สามารถนั่งบนเก้าอี้ได้นะครับอ๋อหมางงเลยแม่หมางงเลย <laughs> ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย